ถึง ทางเข้าสุสานแล้วนะครับ
มีตอนนี้มีอะไรอ่ะมี ชุงฉ่ายหัวเฮี้ย แล้วก็ อะไรวะ กูฉ่าย <laughs> แต่เริ่มแก่แล้วเมื่อคืนข้าวไปทอดนะถ้าไม่ทอดมันจะขมต้มแล้วขม เอาน้ำมัน ต้องน้ำมันเยอะๆทอดทอดไม่งั้น แก่มาก
สุสานสุขาวดี
มีซื้อประทัดมาว่ะ
ไม่ได้ซื้อ
นี่น่าจะไปซื้อตรงนี้ เขามีขาย
เดี๋ยวตรงหน้าศึกษาเนี่ยมีเพราะว่าตรงนี้ไม่มันจอดไม่ได้อ่ะรถมันวิ่ง
ลืมซื้อ
ต้องเอาห่วงด้วยใช่ไหม
เออ ใครก็เอาหมวกรองไป
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีขายน้ำห่วง
ไม่ต้องวิ่ง
เลยมาแล้วทางนี้ไม่ได้ขายแล้ว เข้าสุสานไปแล้ว
นี่ในนั้นเยอะแยะเลย
เดี๋ยวข้างหน้าโรง
เพราะว่านี่มันเทศกาลถ้าไม่มีเทศกาลไม่ได้
ข้างหน้า ข้างหน้าที่ทำการสุสานของมีของขายเต็มเลย
ไปวันนี้เลย ที่ว่านี่แขนยาวไม่ยาว สาว จะดำแน่กลับไป
你个那摆，你听，你那是生冲的嘛？
ไม่ใช่
嗯
เออใช่
嗯，你你那摆在阿母就叫这个吧，
เอาหมวยเยอะจริงเหรอ
啊老母啊，伊伊你个怎么在去？
เพราะว่าถึงเสียแล้วแม่แม่เดี๋ยวจ๋าจ้าอะไรนะเพราะว่าเกิดกับเจี๊ยไปอ่ะ
对呀，更快，一摆一摆，
โอ้ยแกโอ้ว่าปักเขอ
那
แอมเมื่อไหร่โอ้จะกะอืมเสียปักนะ
更快，嗯，
จะอืมจะแนะนำนะ
个
จริงๆคืองานศพอ่าอ่าอ่าไอ้นั่นน่ะใช่ไหม
个，嗯
ไอ้อ่าอาซอยหมวยยากงเนี่ยป่ะเอออ่ะไม่ได้คือคือเยอรมัน
嗯嗯
แล้วก็จะ คือกับอีอีกงเต็กนะ โอ้ก็คืออีจอกงเต็กแล้วก็สร้างซัว
嗯
คือกลัวยิกหนักกลัวไปยิก 就จะงอเดี๋ยวอืมอย่าถึงคือจอเดี๋ยวอืมอย่านั่งกันเออ
嗯
ต้องไปไปแปะกองก่อนว่า
ใช่ใช่ต้องแปะกงอะ
หาที่จอด
นี่นั่น
ข้างหน้าก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิกอับไปแปะกงก็จิกอับไปก็ของหวานไง
嗯，
ก็อย่าเค้กอะเออไปก็ของหวาน
然后就。
ปีนี้เจ้าหน้าที่ไม่ใส่ชุดนะครับ
ชีวิตจะได้หวานสดชื่น
เข้านี่ได้
เป็นทหารเหมือนกันแต่ว่าใส่ชุดลำลอง ทุกปีเขาจะใส่ชุดทหาร
ทำไมเขาซื้อสองหัว ตัวนี้ก็คือ